หลายคนสงสัยว่าทำไมเราถึงใช้บริการกับธนาคารนี้
ถ้าไม่ได้ธนาคารแห่งนี้ชีวิตผมคงล้มไปนานแล้วล่ะครับ
ใครว่ายิ่งสูงยิ่งโดดเดี่ยว
เพราะที่นี่ให้บริการทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกัน
ยามเราล้มเขาพร้อมที่จะยืนหยัดเคียงคู่
คอยเกื้อหนุนทุกธุรกิจไม่ว่าเล็กหรือใหญ่แค่ไหน
ความมุ่งหวังของเราคือการสร้างความอุ่นใจให้กับลูกค้าค่ะ iBank ธนาคารของคุณอุ่นใจเมื่อใช้บริการ
สั่งเวิลด์แก๊สสิพี่ ทุกคนยิ้มปรี
เชอรี่ กิฟซี่
ลิลลี่ ปั๊ม แอล พี จี เวิลด์แก๊สเขาก็มี
ขายดีทั้งปี
ให้คุณได้ยิ้ม สามสิบสอง ปีเวิลด์แก๊สเคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
นี่คือชีวิต นี่คือความฝันกับสิ่งที่วาดหวังที่กำลังรอคอยหยุดนิ่งชีวิต แดดดินแห้งแล้งกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแสนยากแค้นทุกตรงแต่ที่บนฟากฟ้า ยังคงมีเรื่องราวพ่อเปลี่ยน
ฝนหลวง น้ำพระราชหฤทัยคืนชีวิตให้คนไทยทุกคน โดย East Water Group
ใครว่าห้องน้ำไม่สำคัญครับ ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องที่ผมให้ความสำคัญรองจากห้องนอนเลยนะฮะ โดยเฉพาะการออกแบบเนี่ยมันจะต้องตรงกับไลฟ์สไตล์ของผมด้วย
Nobile Collection ห้องน้ำที่สะท้อนความเป็นคุณ ภูมิฐาน น่าเชื่อถือ ร่วมสมัยไม่ตกยุค
หรือจะเป็นแบบใกล้ชิดธรรมชาติ สวยสมบูรณ์แบบทันสมัย น่าค้นหา La Vita Collection ห้องน้ำที่เนรมิตธรรมชาติมาไว้ใกล้ๆคุณ ให้เวลาส่วนตัวเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขอย่างแท้จริง หรือไม่ก็ต้องมีชีวิตชีวา ทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ลงตัวและเติมเต็ม Tonic Collection ห้องน้ำดีไซน์ร่วมสมัย ง่ายต่อการใช้งาน ให้คุณใช้ชีวิตแบบคนรุ่นใหม่อย่างลงตัว และดีไซน์สำหรับครอบครัวที่ออกแบบอย่างอบอุ่น แต่ครบทุกความต้องการ Concept Collection สุดยอดห้องน้ำของครอบครัวยุคใหม่ ใส่ใจความปลอดภัยทุกรายละเอียดของดีไซน์ และนี่คือสไตล์การออกแบบห้องน้ำของ American Standard ที่ให้คุณได้เลือกสรรเพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของคุณอย่างลงตัว เลือกดีไซน์บ่งบอกสไตล์ที่เป็นคุณ American Standard
สั่งเวิลด์แก๊สสิพี่ ทุกคนยิ้มปรี
เชอรี่ กิฟซี่
ลิลลี่ ปั๊ม แอล พี จี เวิลด์แก๊สเขาก็มี
ขายดีทั้งปี
ให้คุณได้ยิ้ม สามสิบสอง ปีเวิลด์แก๊สเคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club
อีกสองอาทิตย์เราจะหมดวาระละ ก็มีการเชิญประชุมแล้วก็ประชุมตลอด
อืม
ไม่ได้คิดอะไร ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เป็นกรรมการด้วยเชิญประชุมชั้นยี่สิบสี่แบงค์ สี่โมงเย็นจำได้นะฮะ แล้วก็เข้าไปทำไมวันนั้นแปลกประหลาดไม่มีไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีผู้ใหญ่ท่านอื่นไปร่วมประชุมด้วย เข้าไปถึงผู้ใหญ่ท่านนี้เขาก็ยื่นเอกสารปึกหนึ่งอ่ะคุณหนุ่ยเซ็นให้หน่อย
อืม
แล้วอ่านเสร็จเราก็ หนูเซ็นไม่ได้ค่ะคงไม่ต้องอธิบายว่าเอกสารคืออะไรแล้วกันนะฮะ
อ่า อืม
อ่ะนะคุณหนุ่ยก็ไหนๆจะไปอยู่แล้วอีกสองอาทิตย์
อืม
หน้าประตูก็มียามตัวใหญ่ๆสองคน ไอ้เราก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะเขาจะทำร้ายเราได้ไหมจากสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม เจ็ดชั่วโมงเราก็บอกว่าขออนุญาตโทรหาสามีหน่อยไม่งั้น
อืม
สามีก็นึกว่าภรรยาถูกลักพาตัวไปแล้วก็ไปมุมห้อง
อืม
เราบอกว่าถ้าภายในเที่ยงคืนเรายังไม่กลับถึงบ้านเนี่ย
อืม
ให้ไปแจ้งความ
อืม
แล้วก็ตำรวจมาบุกเราเดินกลับมาแล้วก็บอกท่านคะถ้าภายในเที่ยงคืนหนูกลับไม่ถึงบ้านตำรวจมาบุกนะฮะ
อืม
พรุ่งนี้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง ผู้ใหญ่ธนาคารทหารไทยกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้จัดการสาวโอ้คำเดียว ท่านเห็นภาพ
อืม
ต้องปล่อยกลับบ้านแล้ว แล้วท่านก็ชี้หน้าบอกจำไว้ว่าคุณหนุ่ยวันหนึ่งคุณจะเสียใจ นั่นคือที่มาที่ไปจุดเริ่มต้น
ของไอ้ความวุ่นวายที่ตามมา
<laughs> ใช่
ซึ่งความวุ่นวายที่ตามมาผมขออนุญาตให้ไปอ่านในหนังสือ
ถูกต้อง
มีคดี
เอาเป็นว่ามีการไปแจ้งความ
อืม
ว่าดิฉันยักยอกฉ้อโกงเงินไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านบาท
ซึ่งเยอะมากนะสมัยนั้นนะ
ในในยุคนั้นเยอะมาก
สมัยนี้ก็ยังเยอะแต่ว่ามัน
สมัยนี้เขาพูดกันเป็นแสนล้านแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวนี้เขาพูดเป็นแสนล้านแล้ว
ร้อยเก้าสิบหกล้านกระจิตเดียวแล้ว
<laughs> สำหรับสำหรับผมยังเยอะอยู่
เยอะนะ
<laughs> ยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเลยเราเลยก็
ต้องหนีคุณปุ้มเห็นขนลุกไหม คุณปุ้มเคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Fugitive ไหม
เคย
ที่ Harrison Ford เล่น
Harrison Ford อืม
ชีวิตดิฉันเป็นอย่างนี้เลย
อืม
พอเลยอายุความอาญาเขาจับเราเข้าคุกไม่ได้
อืม
พอเรากลับมาเนี่ยตอนนั้นเขาฟ้องแพ่งด้วย
อืม
เขาจะต้องการจับเป็นจับตายจะเอาดิฉันตายให้ได้
อืม
ความแพ่งมันยังดำเนินต่อ
อืม
แล้วเราก็คิดว่าก็ฉันไม่ได้ผิดฉันไม่ได้เอาไปสักตังหนึ่งเลยเรายังต้องสู้ความแพ่งอยู่
อืม อืม
ก็สู้ยังไงก็แพ้แน่นอนเพราะว่ามันไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานลูกน้องเก่าเราที่เป็นประธานงานแต่งงานเขาก็ไปเป็นพยานเท็จเพื่อแลกกับตำแหน่ง
อืม
วี พี
อืม
เพราะทางโน้นมันมีมีพยานเท็จมีอะไรพร้อมหมดอะทีนี้จะฆ่าตัวตายคือเราเนี่ย
อืม
จะฆ่าตัวตาย คือมันหมดแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างถูกไหมฮะ
อืม
แต่สุดท้ายไม่รู้จะตายยังไงหาอะไรอาวุธก็ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ฆ่าตัวตายเลยตะโกน บอกพระเจ้ามาเอาชีวิตลูกไปหน่อย ก็ยังไม่ตายอยู่ดีใช่ไหม
อืม
สักพักเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ดิฉันจะเล่าอีกกี่สิบปีก็เหมือนกันคือมันเป็นความคิดที่ไม่ได้คิด ไม่ทราบคุณปุ้มเคยเจอไหม
ไม่คิดว่าจะมีสิ่งนี้ขึ้น
ไม่ใช่เป็นความคิดที่ไม่ได้คิดและเป็นภาษาอังกฤษเข้ามาสามประโยคที่แปลเป็นภาษาไทยว่า อย่าท้อถอยลูกรัก วันหนึ่งความจริงจะปรากฏพระเจ้ามีงานให้ลูกทำ เป็นภาษาอังกฤษเลยนะ พูดภาษาอังกฤษได้ไหมขออนุญาต
ได้เลยครับ
Don't give up my child one day the truth will prevail God has a mission for you ชัดเจนคือขณะที่เรากำลังจะแบบจะตายจะตายแล้ว เป็นความคิดที่ไม่ได้คิด
ซึ่งก็ไม่ใช่คำพูดของเรา
ไม่ใช่เราไม่ได้คิดเองด้วยไงฮะ
ใช่เพราะถ้าเราคิดเองมันก็จะเป็นจินตนาการหรือคำพูดของเรา
เออโอเคฉันคิดเองใช่แล้วถ้าเสียงก็คือแบบนี้แต่มันไม่ใช่ดิฉันอธิบายไม่ได้ ในวินาทีที่คลุ้มคลั่งแบบฉันจะตายฉันเป็นความความคิดที่ไม่ได้คิดฟุบแล้ว ชัดเจนเลยนะฮะแล้วดิฉันก็ ในห้องนั้นก็ไม่มีใครเป็นห้องเล็กๆก็เลยสวดต่อเพราะสวดตลอดนะอยู่เมืองนอกสวดตลอดว่า
อืม
ถ้าเป็น พระองค์แล้วที่ตรัสกับลูกเมื่อกี้ลูกยอม
อืม
แต่ขอให้พระองค์ช่วยไงแล้วพอมีความรู้สึกเช่นนั้นก็เอ๊ะเราจะมีชีวิตอยู่ต่อได้เนี่ย เราต้องให้อภัยพอให้อภัยได้ปั๊บนะคุณปุ้มความรู้สึกเนี่ยนะ ที่เมื่อกี้ร้อนรุ่มเหมือนกับไฟเผากลางทะเลทรายมันหายไปเลย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทันทีคืออะไรทราบไหม มันเป็นความรู้สึกเหมือน หิมะพายุหิมะพัดผ่านมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้อัศจรรย์มากเลยเป็นความรู้สึกที่เราทราบละว่าอันนั้นเนี่ยคือการสัมผัสของพระเจ้าไม่ไม่ใช่ตัวเราเองแล้วก็ตัดสินใจว่าพระเจ้าช่วยคนที่ช่วยตัวเองเท่านั้นดิฉันไม่เอาทนายแต่ตัดสินใจกลับ ไปร้องขอความเป็นธรรมกับบริษัทเก่าซึ่งตอนนั้นผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เกษียณไปแล้วเปลี่ยนไปหมดแล้วไงฮะ นั่นก็คืออีก ช่วงหนึ่งคือช่วงที่ จะต้องไปขอพบซึ่งไม่มีใครให้พบ
อืม
สี่ปีนะฮะไปเฝ้าหน้าห้อง
อืม ต้อง
โอ้โห
ต้องหาอ่านแล้วแหละครับท่านผู้ชมครับแล้ววันหนึ่งก็คงจะต้องขอเชิญคุณหนุ่ยกลับมา
เจ้าคำยินดี
เล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรอย่างไรเผื่อใครมีใครอ่านท่านผู้ชมอ่ะอาจจะมีคำถามอาจจะมีความรู้อาจจะอยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหนุ่ยศรินทร
ค่ะ
เมธีวัชรานนท์มากที่มาให้เกียรติกับทางรายการนะครับแล้วก็ทางโพสต์บุ๊กกับคุณศรินทรก็เตรียมหนังสือมาให้ด้วยนะครับจำนวนสามเล่มครับท่านผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะครับที่ สี่สองสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรืออีเมลมาที่ saturday talk at hotmail dot com นะครับ พิมพ์คำว่าอะไรดีพิมพ์คำว่าภูเขาก็แล้วกัน นะครับพิมพ์คำว่าภูเขาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หาอ่านหาซื้อได้นะครับตามแผงของ Postbook ครับวันนี้ขอบคุณคุณศรินทร์อีกทีครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ